ชิดลม feel เมืองนอกมีอยู่จริงค่ะทุกคนไปถ่ายรูปเล่นโลที่เขาบอกว่าเหมือนอยู่เมืองนอกกัน จะภาพนิ่งหรือเคลื่อนไหว เฮ้ยทุกคนฉันว่ามันได้ว่ะ
เราวันนี้นะคะ ไปเช่าชุดมาจะไปอีเวนต์แต่อีเวนต์ยกเลิกจ้ะแต่เช่าชุดมาแล้วก็เลยจะมาหาทำถ่ายรูปซะหน่อยทุกคนก็เดี๋ยวมาหา location ที่เขาบอกว่าเหมือนอยู่เมืองนอกในชิดลมนะคะ
ชุดเช่ามา สองร้อยห้าสิบ กาแฟอีก ห้าสิบ บาท ไปค่ะ ถ่ายเลยเริ่ม มุมตรงนี้นะคะ บี ที เอส ชิดลมทางออก สี่ เข้าซอยหลังสวน โดยจะเป็นถนนนะคะ อยู่ข้างๆโครงการเวลาสินธรวิลเลจนะ คอนเซปต์วันนี้อยากได้ feel เหมือนโดนแอบถ่ายค่ะดิฉันก็อะทำเป็นเดินเชาะแชะเชาะแชะย่างก้าวย่างสี่ถอยสี่ก็คือไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่แค่ตรงนี้แหละค่ะทุกคน กาแฟก็กินหมดตั้งนานแล้วแต่ว่าแอปทำเป็นถืออยู่นั้น มุมที่คนฮิตถ่ายใช่ไหมเขาจะไปฮิตถ่ายกับป้ายข้างหลังกันนะทุกคนแต่ไอรู้สึกว่าเอ้าก็เราอยากให้มันเห็นว่าเป็น feel เมืองนอกถ่ายกับป้ายมันก็เห็นภาษาไทยสิไอก็เลยถ่ายแค่ป้ายเนี่ยเป็นไกลๆก็พอจะเป็นแบบนี้ สรุปแล้วไอว่าได้เลยค่ะนี่ก็ไปแต่งโทนสีให้เย็นๆขึ้นนิดนึงชอบมากเซตนี้อ่ะใครอยากไปตามรอยโลนี้ก็ save คลิปไว้เลยค่ะ